นะว่าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยเรากินเพื่อประทังชีวิตเพื่อเป็นพลังงานเหมือนเราเติมน้ำมันรถเนี่ยเพื่อจะทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ต่อไป อาหารเนี่ยหยาบที่เรากินเข้าไปเราทานเข้าไปเนี่ยพอบริหารขันธ์ห้าพอให้มีพละกำลังที่จะประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ไม่ได้กินอย่าให้มันมากเกินไปตามกิเลสตัณหาที่แพ้อารมณ์เนี่ยมันก็ต้องกอบกู้ขึ้นมาถ้าเราทำตามมันเราต้องกอบกู้ให้มันกลับมาอยู่ในสภาวะที่สมดุลที่เป็นสมาธิที่พอที่จะต่อสู้ ทำให้เห็นมีวิปัสสนาเด่นชัด ถ้าเรากินอาหารมากเกินไปสภาวะมันก็ไม่ค่อยชัด ถ้าเราตึงเราอดอาหารเกินไปความตึงนี้ก็ไปเบียดบังสภาวะทำให้เห็นไม่ชัดอีกเหมือนกัน นะถ้าเรารู้จักทางสายกลางเอากินพอดีพออยู่รอดได้แล้วเนี่ย พอรู้สึกก็จะเต็ม จะพออยู่รอดได้เนี่ยเราก็พอ แล้วก็เจริญสติสัมปชัญญะเราต่อไป นะเพราะว่ากิเลสใดเนี่ยถ้าเราดูพระรูปนามเกิดดับที่ชัดเจนและต่อเนื่องเนี่ยมันจนกระทั่งเข้าสู่ การเป็นพระโสดาบันมรรครวมตัวประหารเป็นพระโสดาบันแหละเป็นสมุจเฉทประหารขั้นต้นนะ กิเลสนั้นเมื่อละได้แล้วเนี่ยมันละได้เด็ดขาดแต่อำนาจของฌาน ที่เพ่งพระไตรลักษณ์เนี่ยอาจจะขึ้นขึ้นลงลง เพราะนั้นจึงต้องประคองอารมณ์ต่อไป นะจนมรรครวมตัวเป็นประหารครั้งที่สองเป็นพระสกิทาคามันก็ละได้ต่อไป แต่อำนาจไอ้พวกนี้มันขึ้นขึ้นลงลงถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วมันจะทรงตัวอยู่ในพวก นะพวกรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาซึ่งเป็นรูปฌานอรูปฌานและการถือตนถือตัวอย่างละเอียด นะอุทธัจจะความฟุ้งซ่านยังมีอยู่บ้างอวิชชาความไม่รู้มันก็ยังมีอยู่เพราะยังมีอัตตา จำเป็นต้องเจริญพระไตรลักษณ์ต่อไปอย่างเช่น ผู้ที่ตายแล้วไปเกิดเป็น รูปพรหมชั้น12หรือ16คือปัญจสุทธาวาสเป็นชั้นของว่าอนาคามีบุคคล อัตตาเป็นพระอนาคาอัตตานี่เป็นรูปพรหมชั้น12ถึง16แต่สภาวะธรรมนี่เป็นพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ กิเลสที่ละได้ที่จิตนี่ก็จิตละได้กิเลสนี่เป็นอนาคามีบุคคล ซึ่งมีอย่างสังโยชน์ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา จำเป็นที่จะต้องเดินพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ต่อไปจนกระทั่ง สิ้นอายุไขก็นิพพานในชั้นนั้นๆแต่ถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็ได้อนาคามีแล้วถ้าต้องการจะเป็นพระอรหันต์ก็จะเจริญพระไตรลักษณ์ในขณะที่เป็นกายมนุษย์เนี่ยแข็งแรงดี ทำความเพียรให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาศัยกายมนุษย์ควบคุม นะกายนอกกายในเห็นกายในกายเป็นไปภายในบ้างเป็นไปภายนอกบ้างคือที่กายหยาบบ้างที่กายละเอียดบ้าง นะเห็นกายในกายทั้งภายในกายหยาบซ้อนกายละเอียดเวทนาหยาบซ้อนเวทนาละเอียดจิตหยาบซ้อนจิตละเอียดธรรมหยาบซ้อนธรรมละเอียด เห็นใจกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมทั้งภายในและภายนอกซ้อนกันอยู่บ้าง เห็นความเกิดขึ้นในกายบ้างเสื่อมไปในกายบ้างเห็นทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายในเวทนาจิตธรรมบ้าง ก็รู้สติว่ากายมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นสักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรในโลกนี้ด้วย ฐานเวทนาก็เหมือนกันก็หรือสติว่าเวทนาก็หรือสติว่าจิตก็หรือสติว่าธรรม นะ มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นสักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยก็คือไม่ยึดอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเอง มีสติสัมปชัญญะที่ชัดเจนบริสุทธิ์จนตัดได้ขาดหมด ถึงจะเป็นพระอนาคามีในขณะที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ยัง เราสามารถใช้สติสัมปชัญญะเข้าไปตัดการยึดมั่นถือมั่นนี้ได้เร็วเร็วกว่าการที่เราไปเกิดเป็นอนาคามีบนชั้น รูปภพมันนั้นมันอายุมันยืนยาวนานมาก แต่อย่างน้อยก็การันตีแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์สำเร็จในชั้นนั้น นิพพานในชั้นนั้น แต่ถ้าเราเป็นมนุษย์เราอยากจะเร่งให้มันจบกิจให้เป็นพระอรหันต์ มันก็ดีมันเร็ว เพราะนั้นเขาถึงเมื่อโอกาสเกิดเป็นมนุษย์นี่มันดี เทวดาก็จะเกิดเป็นมนุษย์ <laughs> พวกรูปพรหมชั้นนั้นในความจริงเนี่ยถ้ามาเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ไปได้เร็ว นางวิสาขาเนี่ยยังอยู่ชั้นถ้าจำไม่ผิดก็นิมมานรดี ในชั้นนั้น ฉะนั้นเป็นพระโสดาบัน โอ้ยฉันจะโสดาบันยังอีกนานเลยเนี่ยโอ้อายุมันยืน ในชั้นนิมมานรดีเนี่ยอายุยืนมาก จะมาจาตุมหาราชิกาเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งนี่ก็50 ปีในเมืองมนุษย์ แล้วอายุของเราถ้ายังเหลืออีก50 ปีหรือ20-30 ปีถ้าเราทำความเพียรไม่เห็นกันเหน็ดเหนื่อยเนี่ย นะมันอาจจะได้เป็นบรรลุพระอรหันต์ก่อนนางวิสาขาก็ได้เนี่ย <laughs> อันนั้นโอกาสที่มันเกิดมาแล้วเราทำความเพียรแล้วเราทำให้มากๆจะบรรลุไม่บรรลุเราตั้งเป้าไว้แล้วเราก็พยายามทำให้มากๆมันได้แค่นั้นก็แค่นั้น นะอย่างน้อยมันก็ย่นภพย่นพระย่นชาติไปเยอะ อย่างน้อยเอาให้มันได้โสดาบันซะก่อนเนี่ยมันจะได้เป็นผู้ที่ว่าไม่ต้องเป็นผู้กันดารแล้วไม่ต้องมา แต่ตายแก่เกิดแล้วไม่รู้เส้นทางไม่รู้ภพไหนชาติไหนจะได้มาเจอพระพุทธเจ้าหรือมาปฏิบัติทางให้มันได้บรรลุ หมุนเวียนไปอยู่งั้นเนี่ย เอามาสักชาตินี้เลยพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย นะ เราปฏิบัติถ้าเราเชื่อมั่นว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สอนมาอยู่ในตำราพระไตรปิฎกเนี่ยแล้วเอามาพูดแล้วก็มาแนะนำกันเนี่ย และยืนยันเนี่ยเราทดลองทำตาม ถูกจริตบ้างไม่ถูกจริตบ้างเราก็ค่อยๆศึกษาปฏิบัติไป ทำให้มันรู้มันเข้าใจ ถ้าเรารู้เข้าใจเราทำได้แล้วก็ตำรานี่ก็เป็นเพียงแต่ว่าเครื่องยืนยันเฉยๆเป็น GPS อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้ ต้องยึดแล้วก็ตัวเองแล้วก็โอมนยิโกให้น้อมไปในตน ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิอันผู้รู้จะรู้ได้เฉพาะตน เพราะนั้นเราจะตัดละวางครอบครัวได้ก็ต้องตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้ ว่าจะตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเห็นกายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตสักแต่ว่าจิตธรรมสักแต่ว่าธรรมก็คือเห็นรูปนามเกิดดับ ทำวิปัสสนาให้บังเกิดขึ้นก่อนแล้วก็สึกไปอยู่กับครอบครัว แล้วเราก็ทำในเนืองไปเรื่อยๆตามกำลัง นะแล้วเราจะค่อยๆตัดไปทีละนิดทีละหน่อย แต่ถ้าเราไปเอาเรื่องทางภายนอกมากอีกมันก็เหมือนกับว่าบางทีกำลังมันมากไงเรื่องของโลกมันก็มาบังมาทับ เหมือนกับเราบริโภคอาหารมากแล้วบางทีสภาวะมันก็หย่อนยานมันก็ไม่ชัด หรือบริโภคอดอาหารน้อยเกินไปมันตึงเกินไปก็ไม่ชัดแต่ทางสายกลาง ถึงจะชัด ก็เรียกว่ามีตนและมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะที่พึ่งเลย นะเราจะตัด ความยึดมั่นถือมั่นในครอบครัวปล่อยละปล่อยวางได้ด้วยการที่เราจากออกมาก่อน แล้วก็กลับเข้าไปอยู่ในครอบครัวใหม่โดยมีวิปัสสนาแล้วมีสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานสี่เนี่ยค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆไม่สำเร็จชาตินี้ก็ชาติใดชาติหนึ่งต้องสำเร็จแน่ ขอให้สร้างสมอบรมมหาสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสี่ไปเรื่อยๆนั่นเนืองๆ ทำให้มันได้ทุกวัน แล้วอินทรีย์แก่กล้าทำให้มันได้ตลอดเวลา เท่าที่จะทำได้ เมื่อว่างจากการภารกิจทางประโยชน์ท่าน นะหน้าที่การงานหรือภาวะครอบครัวที่อยู่ภายนอกแล้วก็ทำประโยชน์ตนน้อมสติเข้ามาไว้ในตน ไม่ว่าเราจะมีเวลานั่งสมาธิหรือไม่เรายืนเราเดินเราก็ปฏิบัติได้ เจริญสติสัมปชัญญะเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นแน่นเครียดโล่งใจเต้นแน่นเครียดโล่งไปให้ได้ แล้วก็มีชีวิตอยู่ในโลกอยู่ในครอบครัวของเราอย่างสุขสบายก็เรียกว่ามีวิปัสสนา แต่ถ้าเรามุ่งหวังนิพพานเรามุ่งหวังพ้นทุกข์ในชาตินี้เราก็ออกบวชเสีย ละโดยการกดละโดยการจากมาละโดยการกดข่มละโดยการตัดขาด แต่ถ้าเวลายังไม่พร้อมเรายังละไม่ได้แล้วก็อยู่ในครอบครัวแล้วเจริญวิปัสสนารักษาศีล5ศีล8ไป เป็นอุปนิสัย